เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องของทุกๆคนนะครับผมการที่จะทำให้มันสำเร็จได้เนี่ยมันต้องร่วมมือกับพันธมิตรหลายฝ่าย
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็ก ผมมองว่าการร่วมมือซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม ถ้าจะพูดถึงการบริโภคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องดื่มหรืออาหารในทุกวันนี้นะครับแพคเกจจิ้งนี่ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยทีเดียว และวันนี้เรามาอยู่ที่บริษัท Tetra Pak ประเทศไทยจำกัดนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าการดำเนินธุรกิจของ Tetra Pak ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคนั้น Tetra Pak เขาทำอย่างไรกันบ้างใน Burin Journey ตอนนี้ครับ
จริงๆ Tetra Pak เองเนี่ยเราก็เป็นบริษัทชั้นนำของโลกนะครับในการที่จะผลิตเทคโนโลยีในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในเรื่องของอาหารรวมไปถึงบรรจุภัณฑ์นะครับอย่างที่ท่านเห็นได้อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็
ครับ ครับ
บรรจุภัณฑ์ก็จะมีทั้งเป็นแบบ UHT และก็เป็น Pasteurized นะครับผมเราก็เป็นบริษัทที่อยู่ไปทั่วโลกนะครับมีเป็นร้อยกว่าสาขาทั่วโลกเลย
อืม
เราทำตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเป็น
แล้วฮะ
finish good หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปแล้วนะครับเพื่อที่พร้อมจะไปสู่ออกขายในตลาดครับผม
อืม ครับแต่ทีนี้มันจะมีความสำคัญแล้วล่ะครับว่าการทำในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มและบรรจุภัณฑ์เนี่ย
ครับผม ครับ
มันจะต้องเกี่ยวข้องกับปากท้องของผู้บริโภคโดยตรง
ใช่ครับ
ทีนี้ในเรื่องของความยั่งยืนหรือในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมของ Tetra Pak เนี่ย
ครับ
มีนโยบายยังไง
ในระดับglobal ของเราเนี่ยนะครับผม Tetra Pak เนี่ยเราจะยืนอยู่บน สโลแกนนะครับที่เรียกว่าปกป้องทุกคุณค่าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ ครับ
protect what's good นะครับผมโดยที่ปกป้องทุกคุณค่าเนี่ยเราจะมองใน
ครับ
3 ส่วนด้วยกัน
อืม
ส่วนแรกคือปกป้องคุณค่าอาหารนะครับก็คือสิ่งที่เราทำคือเป็นธุรกิจของเรา
ครับ อ่าครับ
ส่วนที่ 2 คือปกป้องคุณค่าของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานของเราเองก็ดี
อืม
หรือว่าผู้บริโภคเองก็ดี
ครับ
ในส่วนที่ 3 คือปกป้องคุณค่าของอนาคต
อืม
ซึ่งความยั่งยืนเนี่ยแหละครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ เพราะเราก็เป็นบริษัทที่ตระหนักและคำนึงถึงอนาคตอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม ครับ
และการที่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเราเองก็ดี หรือว่าสิ่งแวดล้อมเองก็ดีจะมีอนาคตที่ดีได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับการจัดการของบริษัทเราในแง่ของความยั่งยืนครับผมจริงๆเนี่ยใน
อืม
Tetra Pak ประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีโครงการหลายโครงการนะครับผมแต่โครงการที่เราทำกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา
ครับ
10 ปีละก็คือโครงการหลังคาเขียวนะครับผมก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากของสภากาชาดไทยนะครับผมร่วมกับ
อืม ครับ
Big C
อืม
นะครับตัว Tetra Pak เอง แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม
โรงงานรีไซเคิลไฟเบอร์พัฒน์รวมไปถึงกรม
อ๋อ ครับ
ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมผมเพื่อที่จะรณรงค์นะครับให้ผู้บริโภคเนี่ยนำกล่องที่ถูกใช้แล้วเนี่ยกลับมาสู่กระบวนการรีไซเคิล
อืม ครับ
นะครับผมคือกล่องเราก็อยู่ในธุรกิจมานานแล้วนะครับผมแต่10
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของความยั่งยืนนะครับการรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่
ครับ เออ
ประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากมายเหมือนอย่างทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ต้องสื่อสารให้ผู้บริโภคเขาเข้าใจว่าความสำคัญของมันเนี่ยคืออะไร
ครับ
นะครับผมนั่นคือเป็นประเด็นแรกเป็น challenge แรกนะครับเป็นความท้าทายแรกที่เราเจอ
ครับ อืม
เพราะว่าผู้บริโภคก็ยังอาจจะยังมีคำถามอยู่ว่าเอ๊ะทำไปทำไมนะครับผมทำแล้วฉันได้อะไรใช่ไหมฮะเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่า
อืม ครับ อืม ครับ
มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือตัวคุณเองด้วยนะ
สร้างความตระหนักของผู้บริโภคเองอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของการ นำกล่องที่ใช้แล้วเนี่ยกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลนะครับผมเพราะว่าแน่นอน
ครับ
สมัยก่อนเราก็ยังไม่ได้มี infrastructure หรือระบบการจัดการที่รองรับมากเหมือนสมัยนี้นะครับเมื่อ
ครับ
10 ปีที่แล้ว
อืม
เพราะนี้เราก็ต้อง set up ระบบการจัดการขึ้นมา โดยการร่วมมือกับบริษัทไฟเบอร์พัฒน์แล้วก็ทาง
ครับ
Big C นะครับผมอันนั้นก็ถือว่าเป็นความการร่วมมือที่ดีของหลายปาร์ตี้เพราะผมมองว่าการเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องของทุกๆคนนะครับผมการที่จะทำให้มันสำเร็จได้เนี่ยมันต้องร่วมมือกับพันธมิตรหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน
อืม ครับ อืม ครับ
ภาครัฐก็ดีนะครับผมซึ่ง
ฮะ อา
โครงการหลังคาเขียวเนี่ยผมว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือขององค์กรหลายๆองค์กรที่ทำกล่องของ
ครับ
Tetra Pak เองเนี่ยเรียกว่า 75% เป็น
ครับ
paperboard ก็คือเป็นแผ่นกระดาษนะครับที่ยาวๆอีกประมาณสัก
อืม
20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นตัวฟิล์ม PE กับตัวอลูมิเนียมฟอยล์นะครับผมเมื่อกล่องเนี่ยถูก
ครับ อาครับ
นำไปสู่โรงงานรีไซเคิลแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่โรงงานเขาจะทำก็คือเขาจะแยกเยื่อกระดาษออกมา
อืม
กับตัวเราเรียกว่า poly-L ก็คือโพลีเอทิลีนไอตัวแผ่นฟิล์มพลาสติกกับตัวอลูมิเนียมฟอยล์ออกมานะครับผมแยกมาเป็น
และฟลอยด์ อา
2 ส่วน
ครับ
ตัวกระดาษเนี่ยก็จะถูกนำไปทำเป็นเนี่ยครับเป็นพวกแผ่นกระดาษเองก็ดีหรือจริงๆนามบัตรของบริษัทเองก็ดีเนี่ยก็จะใช้
อ๋อ ก็เป็นกระดาษรีไซเคิล
ถูกต้องครับ
ฮะ
ทีนี้พอตัวที่เหลืออย่างเช่นพวก poly-L เนี่ยนะครับโพลีเอทิลีนกับพวกอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยก็จะถูกนำมาอัดบดอัดเข้าด้วยกันจนเป็นแผ่นความแข็งขึ้นมาประมาณอย่างนี้ครับผม
อืม ครับ อ๋อ และในปีที่ผ่านมาก็คือปี 2562 นั้นนะครับทาง Tetra Pak นะครับได้รวบรวมนะครับผลิตภัณฑ์กล่องที่ใช้แล้วนะครับได้ถึง 30 ตัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงสถิติตลอด 10 ปีที่ผ่านมาในการทำโครงการหลังคาเขียวแล้วนั้นนะครับทาง Tetra Pak นั้นได้มีการส่งมอบหลังคาเขียวนะครับให้กับชุมชนโรงเรียนหรือผู้ที่ต้องการนั้นนะครับได้มากกว่า 60,000 แผ่นเลยทีเดียวครับ นอกจากที่ Tetra Pak เองนะครับจะไปร่วมมือกับพันธมิตรนอกองค์กรอย่างเช่น Big C นะครับในการรับกล่องที่ใช้แล้วเนี่ยนำเข้าสู่โครงการหลังคาเขียวแล้วนะครับภายในองค์กรของ Tetra Pak เองเนี่ยเขาก็มีกล่องที่จะเอาไว้ใส่บรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่การที่จะนำเอาบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วนะครับมาใส่ไว้ในกล่องใบนี้ได้นั้นก็อาจจะต้องมีวิธีการเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เราดื่มเครื่องดื่มที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีหลอดเราก็ยัดหลอดเข้าไปข้างในเลยหลังจากนั้น เราก็พับให้มันแบนที่สุดเท่าที่จะแบนได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกล่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆเขาก็จะมีรอยในการพับให้เราอยู่แล้วนะครับที่สำคัญอีกอันนึงก็คือว่าถ้าเป็นกล่องนมเนี่ยถ้าทิ้งเอาไว้หลายๆวันเนี่ยมันอาจจะมีกลิ่นได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดรูตรงหลอดด้วยก็คือรูหลอดอยู่ตรงนี้เราก็พับปิดไปเลยนะครับพับกล่องปิดไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นเพื่อที่ให้แน่นขึ้นเนี่ยพอเราพับเสร็จแล้วด้านท้ายนี้ก็จะมีรูเราสามารถเสียบใส่เข้าไปเลย นี่ครับก็จะเล็กลงแค่นี้แหละครับจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ในการใส่ลงไปด้วยนะครับ
จริงๆแล้วก็มีอีกโครงการหนึ่งก็คือเรื่องของ FSC นะครับ FSC เนี่ยย่อมาจาก
ครับ
Forest Stewardship Council
อ๋อ
ก็เป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยภาคเอกชนนะครับที่เมืองนอกก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปี 2537 เป็นโครงการที่เข้าไป Certify ป่าปลูกเชิงพาณิชย์นั่นหมายความว่ากระดาษที่ Tetra Pak นำมาใช้บนกล่องของเราเนี่ยจะต้องนำมาจากป่าปลูกเชิงพาณิชย์ทั้งหมดป่าปลูกเชิงพาณิชย์หมายความว่าทุกต้นไม้หนึ่งต้นที่ถูกตัด
อืม ครับ
ออกไปจะมีการปลูกทดแทนขึ้นมา 4-5 ต้นนะครับผมเพื่อให้
อืมอืม
สภาพแวดล้อมยังคงอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับผมแล้วก็ FSC ตัวนี้จะเป็นคนที่ไป Certify ว่าป่าในบริเวณนี้ถือว่าเป็นป่าปลูกเชิงพาณิชย์ที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ
อืม ครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสากลระดับโลก
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็เป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมกันแบบจริงจัง Tetra Pak สามารถทำได้หลายๆคนบอกเพราะว่าเป็นองค์กรใหญ่ และสำหรับองค์กรเล็กๆอย่างผู้ประกอบการเล็กๆเขาจะทำอย่างนี้ได้ไหมอะ
ผมตอบได้เลยครับว่าได้
ครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับ จริงๆ Tetra Pak เองเนี่ยเราทำได้เพราะว่าความร่วมมือจากพันธมิตรหลายๆฝ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็ก ผมมองว่าการร่วมมือซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม ครับ
นะครับผมซึ่ง Tetra Pak เองเราก็พร้อมและยินดีที่จะร่วมมือกับพันธมิตรทุกฝ่ายทุกหน่วยแม้กระทั่ง ผู้ผลิตกล่องบรรจุภัณฑ์ใน industry เดียวกัน
ครับ
นะครับเราก็ร่วมมือกับเขาในหลายๆโครงการ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีบริษัทเล็กบริษัทย่อยสนใจนะครับที่อาจจะเข้ามาร่วมมือเนี่ยทางเรายินดีเลยครับผม
ครับ